ทริปท่องเที่ยวจันทบุรี วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ลูกทัวร์ห้าคนขึ้นรถตู้ที่มีคนขับ พร้อมออกเดินทาง หยุดพักครั้งแรกเข้าห้องน้ำ ซื้อกล้วยทอดยี่ห้อกล้วยทอดอัมพวาติดมือขึ้นรถ ต่อไปผ่านป้ายบ้านบึง จ่ายค่ามอเตอร์เวย์ รถหยุดพักอีกครั้งที่ปั๊มบางจาก กินอาหารเช้าข้าวแกงที่นี่ แล้วเข้าห้องน้ำ ขึ้นรถต่อไป พอผ่านป้ายแกลงหรือจันทบุรีฝนตก ถนนบางสายน้ำล้นถึงฟุตพาท แต่พอถึงที่ปักหมุดแห่งแรกคือตลาดเก่าริมน้ำจันทบูรฝนก็ซา เรามาเที่ยวหลังสงกรานต์ไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยว ชวนกันเดินชี้นกชมบ้านไม้และภาพเขียนบนกำแพงไปบนถนนแคบๆที่ไม่ยาวนัก ที่ขนานกับแม่น้ำจันทบูรไปจนถึงสะพานนิรมนที่ข้ามไปยังอีกฟากของแม่น้ำจะเจอกับโบสถ์โรมันคาทอลิก ที่ได้ชื่อว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทย จากนั้นไปชมอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วเพื่อชมความงามของน้ำตก ที่ครูเพลงพนมเพชรสงครามได้บรรยายความงามให้คุณสุเทพขับร้องไว้ในเพลงน้ำตกพลิ้ว ได้เวลามื้อกลางวันจึงออกนอกเมืองไปกินที่ร้านยุ้งฉางคาเฟ่ ได้กินทั้งอาหารและบรรยากาศแบบทุ่งนา จากนั้นขึ้นรถ ไปต่อที่เกาะเปิด ตามคำแนะนำของนักถ่ายภาพ เพราะบนเกาะนี้มีจุดชมวิว มุมถ่ายรูปทะเลอ่าวไทยที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ที่จะถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกดินได้อย่างสวยงาม ลูกทัวร์เหนื่อยกับการท่องเที่ยววันแรก ชักอยากพักขา พากันขึ้นรถเข้ารีสอร์ทที่จองไว้ สายป่านนี้แล้วยังไม่เช็คอิน ถ้าเป็นช่วงสงกรานต์เจ้าของคงเอาห้องที่จองไว้ให้คนอื่นไปแล้ว ก่อนถึงที่พักแวะร้านสะดวกซื้อ แวะซื้อของกินเล็กๆน้อยๆเผื่อมื้อเย็น เพราะเหนื่อยขนาดนี้เข้าที่พักแล้วคงไม่มีอารมณ์ที่จะออกไปหาของกินมื้อเย็นอีก วันที่สอง รับประทานอาหารเช้าที่โรงแรมเรียบร้อย แล้วจึงขึ้นรถไปวัดปากน้ำแขมหนู เพื่อชมโบสถ์ที่สร้างจากเซรามิกสีน้ำเงินและสีขาวทั้งหลัง โบสถ์นี้สวยงามแบบคลาสสิก ภายในโบสถ์มีภาพเกี่ยวกับพุทธประวัติให้ชมมากมาย ออกจากวัดแวะไปกินอาหารทะเลมื้อกลางวันที่ร้านอาหารริมทะเล แล้วไปหาดคุ้งวิมาน จุดชมวิวเนินนางพญา ตั้งอยู่บนเนินริมทะเล เมื่อมองจากจุดชมวิวเนินนางพญา จะเห็นถนนโค้งเป็นลอนคลื่นเลาะเลียบริมทะเลสวยงามมาก จากนั้นไปหาดท่าเสด็จ ป่าชายเลน ศูนย์ศึกษาธรรมชาติหาดคุ้งกระเบน มีเส้นทางเดินให้ศึกษาธรรมชาติระยะทาง หนึ่งจุดหก กิโลเมตร มีพันไม้หลากหลายชนิด เช่น โกงกางใบเล็กใบใหญ่ ต้นไม้แต่ละชนิดมีป้ายบอกชื่อลักษณะและสรรพคุณไว้อย่างละเอียด ที่นี่มีอนุสาวรีย์รูปปั้นพยูน ในอดีตเคยมีพยูนอาศัยอยู่ที่คุ้งกระเบนนี้ จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม จึงหายไป ไม่มีให้เห็นอีก เหนื่อยกับการเดินศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนที่ใช้เวลาชั่วโมงเศษๆ สมาชิกทัวร์บางคนเลือกซื้อของที่ระลึกได้จากที่นี่ จึงพากันขึ้นรถกลับไปที่พัก ระหว่างทางแวะซื้อของกินจากตลาดเป็นอาหารมื้อเย็นอีกเช่นเคย คืนนี้เก็บของลงกระเป๋า พรุ่งนี้เตรียมเช็คเอาท์หลังอาหารเช้า วันที่สาม รับประทานอาหารเช้าเรียบร้อย พนักงานรีสอร์ทมาตรวจเช็คห้องทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีปัญหา ขนกระเป๋าและข้าวของขึ้นรถออกเดินทางไปยังที่ปักหมุดสุดท้าย คือชุมชนขนมแปลก ตำบลหนองบัว ที่มีชื่อเสียงเรื่องอาหารขนมอร่อยๆแบบโบราณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขนมที่มีชื่อแปลกๆที่หากินยากในสมัยนี้ หลังจากซื้อของกินถ่ายรูปจนพอใจแล้วก็พากันขึ้นรถ คราวนี้มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพไม่แวะที่ไหนอีก นอกจากเข้าห้องน้ำตามปั๊มน้ำมัน และไปจอดกินมื้อกลางวันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูชื่อดัง ก่อนหลุดออกจากเมืองจันท์ สมาชิกบางคนนอกจากกินที่ร้านแล้วยังซื้อใส่ถุงกลับกรุงเทพอีกด้วย อร่อยขนาดนั้นเชียว กลับถึงบ้านอย่างมีความสุขโดยไม่มีอะไรขาดหายไป เตรียมการและเตรียมตัวทริปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ